ส่วนผสมแรกที่เราใช้นะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ตวงมา 200 กรัมค่ะ ถ้าใช้ช้อนกินข้าวตวงแบบนี้ก็ทั้งหมด 28 ช้อน อันนี้อยู่ที่ท่านจะตวงหรือว่าใช้ชั่งก็แล้วแต่นะคะ ตามด้วยน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายนี่ 15 กรัม หรือว่า 2 ช้อนนะคะ 2 ช้อนกินข้าวแบบนี้ค่ะ ต่อไปยีสต์แห้งนะคะ ยีสต์ผง ช้อนชาเล็กๆแบบนี้ 2 ช้อนชา หรือถ้าชั่งเป็นกรัมก็ 2 กรัมนะคะ เราใช้มือนะคะ คนส่วนผสมน้ำตาล ยีสต์ แล้วก็แป้งกระจายก่อนนะคะ กระจายให้คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ส่วนผสมต่อไปนะคะ น้ำมันก็ได้หรือว่าเนยละลายก็ได้ใส่ลงไป 3 ช้อน อันนี้ส่วนนี้ของเรานี่เราใช้เนยละลายนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีเนยละลายก็อย่างที่เราบอกนะคะ ใช้น้ำมันก็ได้ 3 ช้อน ต่อไปค่ะ ไข่นี่ 1 ฟอง ใส่ไข่ลงไปค่ะ ต่อไปมะม่วงสุกนะคะ มะม่วงสุกนี่เตรียมมา 130 กรัม ถ้าใครไม่มีตาชั่งก็ใช้ครึ่งลูกนะคะ ครึ่งลูกแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าใครมีตาชั่งก็ชั่ง 130 กรัม นอกนั้นแล้วก็ใส่มะม่วงลงไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็คนส่วนผสมทั้งหมดนี้ให้เข้ากัน อันนี้เราต้องบีบเนื้อมะม่วงให้เละๆก่อนนะคะ แล้วเราก็นวดแป้งค่ะ บางคนอาจจะบีบมะม่วงให้เละก่อนที่จะใส่ก็ได้ หรือว่าจะใส่แล้วก็มาบีบให้เละแล้วก็นวดไปพร้อมกันอย่างนี้ก็ได้ ได้สองแบบนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็นวดแป้งจนแป้งเรานิ่มแล้วค่ะ เวลานวดถ้าเกิดแป้งมันติดมือนะคะ ให้เอามือชุบน้ำมันหรือชุบเนยก็ได้นะคะ ให้แป้งมันนิ่ม มันจะได้ไม่ติดมือแบบนี้ค่ะ ชุบน้ำมันหรือชุบเนยก็ได้นะคะ แป้งนิ่มแบบนี้เลยค่ะ เช็ดโต๊ะให้แห้งนะคะ โรยแป้ง แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ โรยที่โต๊ะพื้น เพราะว่าเราจะเอาแป้งที่เรานวดนะคะ มาคลึงกับโต๊ะค่ะ แป้งเราจะสีเหลืองสวยน่าทานมากเลยนะคะ แป้งเราจะแบ่งนะคะ แบ่งแป้งครึ่งนึงก่อนค่ะ เราจะทำทีละครึ่ง ครึ่งนี้วางไว้ก่อน แล้วครึ่งนี้มาทำก่อน พอเราคลึงแป้งเรียบเสร็จแล้ว ตัดแป้งเป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะ ตัดแป้งเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้เลย หลังจากตัดแป้งรูปสามเหลี่ยมเสร็จแล้ว เราก็ม้วนนะคะ ม้วนริม ม้วนริมให้ขนมเราเป็นก้อนลักษณะแบบนี้ค่ะ คล้ายๆ croissant นะคะ ม้วนแบบนี้ค่ะ ต่อไปเตรียมลังถึงที่นึ่งมานะคะ เอาผ้าขาวบางค่ะ ผ้าขาวบางปู ปูด้วยผ้าขาวบาง เสร็จแล้วขนมนะคะ ขนมที่เรา ทำไว้เอาขนมมาใส่ค่ะ ขนมใส่เรียง เวลาเรียงก็ห่างๆกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเวลานึ่งแล้ว มันจะฟูขึ้นมาอีกค่ะ ใช้ฝาหม้อปิดไว้ค่ะ หมักแป้งไว้1 ชั่วโมงนะคะ ไข่แดงมา1 ฟองค่ะ อาจจะเพาะไข่แดงนะคะ ตีไข่แดงให้แตกแบบนี้ค่ะ ตอนนี้ขนมเราหมักเอาไว้ครบ1 ชั่วโมงแล้วฟูนะคะ ฟูน่าทานมากเลย เอาไข่แดงนะคะ ไข่แดงที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่นี้มาค่ะ เอาไข่แดงทาขนมนะคะ ทาให้ทั่ว ถ้าทาทั่วแล้วขนมเราจะเหลืองน่าทานค่ะ หลังจากนั้นเตรียมงาดำมาค่ะ งาดำนะคะ ค่อยๆโรยงาดำลงไปเล็กน้อย ไม่ต้องโรยเยอะค่ะ หลังจากโรยงาดำไปแล้วเอางาขาวมาอีกค่ะโรยงาขาวอีกนะคะ งาขาวนี่โรยเยอะได้ไม่เป็นไรค่ะ หลังจากนั้นนำขนมมานึ่งนะคะ นึ่งใช้เวลานึ่งทั้งหมด15 นาทีค่ะ ปิดฝาไว้เลย นึ่ง15 นาทีนะคะ ตอนนี้พอนึ่งมาครบ15 นาทีนะคะ ขนมเราสุกแล้วค่ะ เอาออกได้เลยนะคะ ทิ้งไว้ให้เย็นค่ะ